บ้านหลายหลังใช้วัสดุแพงมากเลยนะ แต่ทำไมห้องยังดูธรรมดา เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันดีเท่ากันหมดเลยจนตาเราเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือ focal point หรือบทบาทที่มันสำคัญง่ายๆว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นคือมันดูเท่ากันไปหมดเลย ปัญหาของเยอะแต่ทำไมถึงยังไม่สวยเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีๆหลายชิ้น ซื้อโซฟาแพงๆ ซื้อโต๊ะกลางสวยๆ ซื้อไฟที่แบบดีไซน์ดีๆ แบบจัดเต็มเลยนะ แต่พอประกอบร่างเข้าด้วยกันครับ ทุกอย่างดันแย่งแข่งกันนะเหมือนกับแข่งกันเด่นนะผลลัพธ์ก็คือไม่มีอะไรเด่นสักอย่าง ดังนั้นเองนะห้องที่ไม่มี focal point นะครับเท่ากับห้องที่ไม่มีผู้นำสายตา ห้องที่ไม่มีผู้นำสายตาก็เท่ากับห้องที่ไม่มีเสน่ห์นั่นเอง สังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรามองไปแล้วทุกอย่างเท่ากันหมด ทุกอย่างมันจะดูจืดชืดมันจะดูแบบเท่ากันไป ดังนั้นเองบ้านที่ไม่มี focal point ให้ความรู้สึกยังไงครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่นะครับ แต่มันเป็นบ้านที่ เขาเรียกว่าไม่เป็นที่จดจำอ่ะคือคือคนใครเข้าไปถึงหรือเราเนี่ยมันมันไม่เป็นที่จดจำมันไม่ได้อยู่ในใจคุณนะครับ ลองนึกถึงโรงแรมสวยๆนะแล้วคุณ จำล็อบบี้ได้เพราะอะไร มันมีบางอย่างดึงดูดสายตาคุณตั้งแต่แรกเห็นใช่ไหมมันอาจจะเป็นโคมไฟก็ได้ มันอาจจะเป็นผนังลายไม้หรือจะเป็นแบบทิวทัศน์บางอย่างวิวอะนะแบบเจาะช่องกรอบหน้าต่างว่าเราเห็นทิวทัศน์เห็นวิวอะไรแบบเนี้ยบ้านเราหลายหลังไม่มีอะไรแบบนั้นเลยจริงไหมครับ ดังนั้นเองวิธีการสร้าง focal point แบบง่ายแต่ทรงพลังนะครับหนึ่งเลยนะครับ เลือก หนึ่ง จุดในห้องให้เป็นพระเอกเท่านั้นนะครับ หนึ่ง จุดนะ ไม่ใช่ทุกจุดเด่นนะหนึ่งย้ำนะหนึ่งจุดอย่างเช่น ผนังทีวีก็เลือกผนังทีวีไป ผนังถ้าเป็นห้องนอนก็ห้องผนังหัวเตียง ช่องแสงนะฮะ แล้วก็อาจจะปล่อยให้จุดอื่นเนี่ยมันตัว support คือง่ายๆ นึกถึงโพเดียมมี หนึ่ง สอง สามเนี่ยเห็นไหมให้มันรู้สึกว่ามันมีเด่นที่สุด หนึ่ง อัน สองนะครับใช้วัสดุที่แตกต่างจากพื้นที่รอบๆนั้นเลยนะฮะผิวไม้ที่เข้มกับผนังสีอ่อนๆเห็นไหมฮะ ลายไม้ขัดกับเฟอร์นิเจอร์เรียบๆหรือไม่ก็ไฟที่อบอุ่นกับผนังสีเทาต่างกันแค่จังหวะเท่านั้นเอง พอวางให้ห้องรู้สึกมันจะดูแพงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลย ข้อสามนะครับ ใช้ไฟเป็นตัวเน้นให้พระเอกนั้นโดดเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งการที่มีสปอตไลท์ส่องลงไปเฉพาะจุดเนี่ยทำให้สามอย่างนี้มันช่วยดึงดูดสายตาแบบไม่ต้องพูดเลยสักคำลองดูร้านค้าแบบแบรนด์ดังๆนะฮะลองดูทุกจุดที่เขาอยากจะขายนะฮะก็จะยิงไฟปุ๊บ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 เข้าไปเห็นไหมฮะนะข้อที่สี่นะครับกรอบภาพและกรอบหน้าต่างคือ focal point ที่ง่ายที่สุดคุณลองวางโซฟาให้หันไปทางหน้าต่างหรือผนังที่มันมีงานศิลปะนะและและให้มุมมองแรกที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่สวยที่สุดเท่านั้นเองครับห้องของคุณมี character ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมฮะ ปิดท้ายเลยนะครับบ้านที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ได้มีแค่ของแพงที่สุดนะครับ แต่จะต้องมีสิ่งสำคัญที่สุดที่ชัดเจน และความชัดเจนคือความงาม ความงามก็คือความสงบของชีวิตภายในบ้านครับ ถ้าบ้านของคุณดูธรรมดา ทั้งทั้งที่ของดีเต็มบ้านเลย ลองหาพระเอกของห้องให้เจอนะครับ แล้วจัดใหม่ตามนี้ แชร์เก็บไว้เลยนะครับ ก่อนเริ่มจัดบ้านใหม่ รับประกันว่าคุณจะมีความทรงจำที่ดีขึ้นมากแน่นอนครับ